สวัสดีครับวันนี้นำพระผงนะครับ จากในกรุงเทพมหานครนะครับ องค์นี้นะครับหลวงปู่กลีบนะครับวัดตลิ่งชันนะครับในกรุงเทพมหานคร มวลสาร ดีมากเลยครับ พิธีใหญ่นะครับ ไม่แก้ไม่กล้าแกะออกจากกล่องแล้วนะครับกลัวกลัวแตกหัก นะครับ อย่าลืมกด ติดตามนะครับ กด ให้กำลังใจกันนะครับ เพื่อจะได้นำ พระใหม่ๆ นะครับ มาให้ชมกันอีก ในคราวต่อไปนะครับขอบพระคุณ คนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ